สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังยาย่าพรายนำโชคนะคะ วันนี้ก็ พามาดูวันช้างไทยที่ วัดป่าเจียงนะคะ วันนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ มีโต๊ะจีนช้างด้วยนะคะ วันนี้ แม่ควานไม่ได้พาน้องยาย่ามานะคะ เนื่องจากว่าช้างตัวใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นี่นะคะอยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ อยู่กับแม่ควานนะคะ วันนี้จะพาทัวร์ที่วัดป่าอาเจียงค่ะ นู่นอุ้มบุญอยู่ตรงนู้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ อุ้มบุญอยู่ตรงนู้นค่ะ ช้างค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หลายเชือกนะคะ วันนี้ ก็มีประมาณเกือบ40 เชือกนะคะ วันนี้นะคะ นู่นพี่บัวบานของเรานะคะ เปิดงานอยู่ตรงนู้นนะคะ พี่บัวบานของเรานะคะ เห็นแต่ตูดนะคะ
แต่ว่าคนทั่วโลกสนใจ
นี่
การแปลความของแต่ละคนนะครับอาจารย์บุญเสริมเนี่ย
โน่อุ้มบุญ
ถือว่าเป็น
นู่น
จุดเริ่มต้นนะครับเหมือนน้ำหยดหนึ่งที่
ช้างผลไม้อาหารช้างอยู่ตรงนู้นนะคะ
หยดลงไป ในสระน้ำแล้วก็กระเพื่อมขยายวงไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้ต่อไปก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่ง ของหมู่บ้านช้างแล้วก็
นู่นมีช้างตัวผู้ตัวใหญ่เยอะแยะเลยค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
คุณพ่อคุณแม่
นะครับแล้วก็ประเทศไทย
FC ค่ะ
ที่ผูกพันกับช้าง
เยอะมากเลยนะคะ
แล้วทั่วโลกก็จะมอง
นี่นะคะ
ประเทศเราใน
พามาดูบรรยากาศนะคะ
ก็สรุปว่า
มีบายสีสู่ขวัญนะคะ
ดีครับ
แม่ควานมาไม่ทันนะคะ
<laughs> ดีครับน่าสนใจแล้วก็เอาใจช่วยงานเชียร์
นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ
อาจารย์สนองนะคะอาจารย์มองว่าตัวบ้านช้างบ้านคนหรือบ้านคนบ้านช้าง
ตรงนู้น พี่โบบานอยู่ตรงนู้นนะคะ คุณแม่คุณพ่อ FC ค่ะ
จะถูกใช้งานโดย
มาเปิดงานอยู่ตรงนี้นะคะ
ชาวบ้าน ชาวอำเภอท่าตูมชาวกุยที่มาเยี่ยมเยียนวัดป่าอาเจียงยังไง
คือถ้าบอกว่าครับถ้าบอกว่าคนมาไม่เคยทราบเรื่องในวันนี้ที่เราพูดกัน
คือการคาดเดา
ก็จะมองแค่
โน่นชื่นใจก็มาด้วย
แต่พอผมฟัง และผมเป็นคนชอบงานเวลาผมไปกรุงเทพผมก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์
นี่นะคะชื่นใจกับบัวบานก็มาด้วยนะคะ
ไปดูงานศิลป์ ผมมองปราเดียวผมบอกอาจารย์เต็มเลยครับ It's so simple
ดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ
ง่าย แต่ very striking
พี่บัวบานสุดหล่อของเรานะคะพระเอกนะคะ
มันทัชมากเลยครับ
มาเปิดงานนะคะวันนี้
ความสูงก็คือเหมาะสำหรับช้างใช่ไหมครับ
นู่นชื่นใจ
นั่นคือบ้านช้างถูกต้อง แล้วคุณมารวมกันได้ไง ก็ต่อไปเลยครับ
ชื่นใจอยู่ไม่นิ่งเลยนะคะดุกดิกดุกดิกนะคะ
บ้านกุยก็คือบ้านคน กุยแปลว่าคนครับ เพราะฉะนั้นบ้านคนก็ต่อภาพกับช้างได้เลยจริง
นี่นะคะมีสับปะรดเยอะมากเลยนะคะเลี้ยงอาหารช้างนะคะ
ๆเวลาเราอยู่เราก็อยู่ไม่ไกล ขอเสริมในเรื่องของความรักที่น้องบอกว่าต่อช้าง
ตรงนี้นะคะ
เรานับถือเป็นบรรพบุรุษด้วยครับ
โอ
เราจึงมีศาล้ประกรรมเห็นไหมครับ เราจึงสร้างทำไงนี่ศาลประกรรมน่าจะใหญ่ที่สุดในโลก the biggest one I think นะผมคิดว่าเพราะผมเคยมาผมก็ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาด
ครูโซ่ก็มานะคะอยู่ทางนู้นนะคะ
แต่ตระกูลผมก็ทำ แต่ท่านพระครูท่านอยู่นี้ด้วยท่านเป็นผู้ที่
ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ
ริเริ่มที่
อยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ
ต้องบอกว่า
วันนี้มีโรงทานด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่
คาดไม่ถึงแล้วก็
FC ค่ะ
คนคาดไม่ถึงจริงๆครับเพราะเข็มขัดคนอื่นสั้นเนาะ
มีโรงทานช้างมีโรงทานคนด้วยนะคะ
แต่ท่านทำไว้ทุกอย่างนะค ประเด็นตรงนี้
เลี้ยงอาหารช้างคุณ
ชอบมากครับ ต้องบอกว่าอยู่ได้แน่นอน แล้วก็จะมีความหมายอะไรก็ตาม
กัญจนาศิลปะ
ก็คงมี
อาชานะคะแล้วก็พี่ FC บัวบานนะคะขอบคุณนะคะ
สิ่งที่อาจารย์อาจจะต้องเป็นในเรื่อง story อะไรก็ตามที่สำหรับการท่องเที่ยวก็แล้วแต่
ที่มาเลี้ยง
คือต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับจริงๆผมไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับ
สับปะรดช้างนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ผ่าน Facebook
แล้วก็คุณกัญจนาศิลปะอาชาด้วยนะคะ
ผมแซมไซ ถูกเก่าผมนี่คือเป็นภาษากูย
วันนี้น้องยาย่าน้องนำโชคไม่ได้มานะคะเนื่องจากว่าช้าง
ผมทำภาษากูยขออนุญาตนิดเดียวเพราะว่าน่าจะมีไม่นานก็
ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ช้างค่อนข้างจะเยอะ
ปัจจุบันกุยจะอยู่ได้ไม่ได้ด้วยหรือเปล่าอยู่ได้กับช้างไหม
นี่นะคะ แล้วก็มีควานเชือกเดียวด้วยก็
ข้อสำคัญแต่ภาษาสำคัญ ที่กำลังจะหาย
น้อง
ผมก็ใช้เวลาประมาณ 5ปีที่แล้วครับเริ่มต้นในการ
พ่อควานนะคะ พ่อควานก็
พัฒนาตัวอักษรกุยเรียบร้อยครับตอนนี้มีอยู่ 41 อักษร
เชือก รับผิดชอบเชือกเดียวนะคะ จะเอามาสองเชือกก็ไม่ได้นะคะ
เพราะบางตัวในภาษาไทยไม่ได้โดยเฉพาะวรรณยุกต์
เดี๋ยวช้างจะวิ่งนะคะ นี่นะคะ
กุยจะมี 6 ไทยมีแค่
จริงๆนี่เป็นอีกคำถามที่อยาก
โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แม่แม่พ่อพ่อ FC
เรื่องสนาม
โอเค
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือ your language your root ก็คือรากของคุณไงคุณพ่อคุณแม่พูดภาษากุยคุณต้องพูดได้ครับวาวพื้นวาวไปพื้นมองกินวาวทางอนุแม่ตายยังไงจะเข้าใจพ่อแม่ได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยถูกต้อง
เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดู โอ้โห
แต่เราเป็นเชื้อชาติกุยครับ
ทางนู้นก็มีนะคะสองเชือกอยู่ทางนู้นนะคะ
เราพูดภาษา ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ผมไม่เคยเรียนหนังสือนะครับ
แม่แม่พ่อพ่อ FC ค่ะ
ต้องพูดตามตรงว่าเพราะว่า เลี้ยงช้างเนี่ยไม่ค่อยได้เรียนหนังสือหรอกครับมันภาษากุยอยู่กับผมหมดผมเอ๊ะ เราใช้แค่สัญลักษณ์ขึ้นมาเพื่อทำเก็บเสียงให้หมด บางคนอย่างเช่นคำว่าอาจีงจะมีหลากหลายมากมันจะกร่อนไปจากอาจีงเป็นอาจีงเป็นจีงอย่างเงี้ยแล้วก็มีสำนวนมีสำเนียงที่เป็นกวยก็จะเป็นอาเจียง
นู่นนะคะนี่ก็เป็น แขกนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ
อาเจียงแล้วก็เจียง นี่คือความกร่อนหรือความหลากหลายของภาษากุยผมบอกว่ากุยอยู่ตรงนี้มานานมากครับ
เดี๋ยวแม่ควานจะพาเดินไปดูทางโน้นนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ
นั้น variety ของคนเนี่ยก็เยอะด้วย การอยู่กับช้างก็อยู่ได้ variety แต่เรามีประกรรมที่ร่วมกัน
เดี๋ยวแม่ควานจะพาเดินไปดูว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ ที่
นั่นคือบรรพบุรุษช้าง
วัดป่าเจียงนะคะ มีจัดนะคะ
ที่สวยงาม
จัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ชื่นใจนะคะ ชื่นใจน่ารักมากเลยนะคะ
นี่ก็เป็นอะไรที่
ชื่นใจ
ถ้าเห็นอันนี้ก็ผม
นะคะ
ใช่ครับอันนี้คือแสดงว่าเข้าใจ
นู่นพี่บัวของเราอยู่ทางนู่นนะคะ
และมาถูกที่เพราะนี่คือ
หล่อไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ พี่บัวของเราหล่อไหมเอ่ยนะคะ
ในเขตอีสานใต้ช้างเยอะมาก
ทางนี้นะคะก็จะ
ไปดูแผนที่ระหว่างที่ทำเอกสารเนี่ยก็อยู่บนหน้าปกเนี่ยี
ของด
จะมีรูปช้างอยู่
โอท็อปนะคะ
คนไม่เห็นหรอกต้องขยายดู
<laughs>
แกเห็น
นี่นะคะ ของดีหมู่บ้านช้างนะคะ
ถ้าช้างก็อยู่ที่
เชือกประกำนะคะ
ซึ่งเขา
คุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ
มานานแล้วล่ะ
ผลิตภัณฑ์นะคะ ชาวกวยนะคะ มีผ้านะคะ ผ้าชาวกวยตะขอ
เพราะฉะนั้นสวยถามว่าอยู่ตรงนี้ได้ไหมดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์เอาไว้ตรงนี้แหละ
ชาวกวยนะคะ แล้วก็มีหนังประกำนะคะ นี่นะคะ
ถามว่าไม่ได้สามารถที่ศึกษาตัวพัฒนาอักษรแต่ภาษาพูด
อันนี้ก็เป็นชุมชนบ้านหนองบัวนะคะก็จะมี ชุดชาวกวยนะคะอาหาร
ผมคิดว่าการที่เราจะเข้าใจ
ข้าวสารนะคะ
พูดง่ายๆวรรณกรรมของคน
ตะขอช้างนะคะ
ท่าน
อันนี้บ้าน
หรือลาวพูดมา
ครูอำเภอสังขะนะคะ
ภาษาพ่อแม่เพราะภาษาพ่อแม่ไม่ได้
มีผลไม้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ
ผมก็เลยบอกเด็กว่าถ้าคุณไม่มีภาษา
สวยมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะมี ดินเผานะคะ
เราก็จะ
โอ
พ่อแม่
้
ด้านในเป็นอย่างไร
สวยมากเลยนะคะ
แปลกๆ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่า
นี่ก็จะมีต้นกระบองเพชรนะคะ
ผมใส่ไปงาน เพราะมันเป็นร่างของเรา สีดำไม่ได้แปลว่าสิ่งไม่ดีกุยแปลว่าสิ่งที่ดี
นี่นะคะบริเวณนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะวัดป่าเจียงนะคะ
พลังงาน คือสีเหล็ก ความไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยซ้ำในเรื่องของอัตลักษณ์
ก็จะมีจัดจำหน่ายนะคะ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แต่ละอำเภอนะคะอำเภอท่าตูม นะคะก็จะมีของสวยงามนะคะ นี่นะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ สบู่นะคะแพซ่านะคะ อำเภอลำดวน ก็จะมีที่พรมเช็ดเท้านะคะ อันนี้ อำเภอรัตนโกสินทร์ก็จะมีกระเป๋าสวยๆน่ารักน่ารักนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะเดี๋ยวแม่ควานพาเที่ยวชมนะคะ ว่า แต่ของดีแต่ละอำเภอมีอะไรบ้างอำเภอเมืองสุรินทร์นี่นะคะ โอ้โหมีกล้วยฉาบนะคะ มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกะลานะคะ กะลามะพร้าวมีถ่านนะคะ นี่นะคะ สำโรงทาบนะคะไข่เค็มนะคะ นู่นนะคะไข่เค็ม ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้ม นี่นะคะ แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอก็ไม่เหมือนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะพา ไปดูนะคะ เห็นผ้าไหมสวยๆทางนั้นไหมคะเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูนะคะ ว่า เป็นอะไรเอ่ยนะคะ จะพาเดินไปดูนะคะแม่แม่พ่อพ่อ FC ค่ะ สวยงามนะคะ ผ้าไหม ไหมแท้เลยนะคะ ไหมแท้ ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะ นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านสวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านเหมือนกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านนะคะ เข้ามาดูได้นะคะว่าชุมชนนะคะหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะคะเขาจัดกิจกรรมยังไงนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ค่ะ ทางนู้นก็เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวแม่ควานพาไปดูนะคะเห็นเขาตีตึ้ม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 นะคะ โอ้โหจัดยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทางนี้ก็จะเป็นหมอช้างนะคะ กล้วยเครือใหญ่มากเลยนะคะโห แม่ควานก็เพิ่งเห็นกล้วยเครือใหญ่มากเลย นี่นะคะพาคุณพ่อคุณแม่เข้ามาดูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวแม่ควานก็ขอจบด้วย เสียงเพลงเพราะๆนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้ช่องพังยาย่าพรายนำโชคด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจ1คอมเมนต์เท่ากับ1กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ